สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ปอจอ channel ครับผมมื้อนี้เข้ามาในเมนูหยังเชฟเทพ
จิ้มจุ่มปลาครับ
จิ้มจุ่มปลาหยังนี่
ปลากะพงปลากะพง
จิ้มจุ่มปลากะพงครับผม
แม่นแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนครับมื้อนี้บ่เบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดมาเยี่ยมเยียนเสี่ยเทพคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ครับ
บอกเนื้องัวพร้อมมือมีเนื้องัวพร้อม
มีแนวว่าพร้อม
อืมต้มเนื้องัวพร้อม
เอามีแนวแก่บ่มื้อนี้
ท่านท่านได้หาท่านได้หามันก็บ่ฮอดบ้าน สิมีนั่นละ
สิมีบ่เออ ตอนนี้เราเบิ่งการชำแหละของปลากะพงนะครับมื้อ อันนี้ที่เหลือนี่สิต้มบ่นี่นี่เลยเนื้อถิ่มหรือทอด
นกยัดใส่หม้อเลยเนาะ
อ๋อ
กินไก่ๆเบิดก็ยัดใส่หม้อเลย
เอายาสมองยังกระต้มบ่เป็นน้ำซุป
เป็นน้ำซุปไปเลย
น่ากินครับมื้อนี้เสี่ยเทพเพิ่นจัดให้ครับ โอ้การหั่นนี่บ่ธรรมดาเด้อครับนี่
ครับเชฟภัตตาคารอยู่เลย
เดี๋ยวซีวัฒคาร เห็นบ่เนาะ เดี๋ยวนะ การฆ่าข้อนี่บ่ต้องบ่ต้องนี่เลยเนาะ
เข้าโรงพยาบาลเลย
เข้าโรงพยาบาลเลย อื้อหือการหั่นนี่บ่ธรรมดาครับไม่เห็นดีของมันอยู่
<laughs> ครับเสียน
กลางต้นเดียว
กลางว่าซั่นน่ะ
เออ คืออยู่ การหั่นครับ
กลางมัน
อืม กลางออกก่อน ฟับเห็นคือแซลมอนเลยบ่
อืม
สมมุติกินดิบก็ได้บ่นี่
จักว่าบ่เคยกินว่ะ
กูบ่เคยกินกัน กินดิบนี่ใส่ต้องใส่โซดาก่อนวะ กลัวมันสิคาวนะ ต้องลวกจิ้มให้น้ำแจ่วแซ่บๆเนาะพี่น้อง อ่าแน่นอนเลยว่ะ เทียบ เอาละ
เอา
อืมเบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อปลาผม อืม เออโอ้เห็นคืออิหร่านอยู่ตัวนี้ คืออิหร่านอยู่นี่
แซ่บ
ที่สองครับ เอาพุงมันออกก่อนพอกลางมันอยู่พุงเนาะครับผม จากล่าสุดที่ว่าไปกิน อาหารทะเลมากอะขี้แตกไปสองมื้อครับเอ้อมื้อนี้ลองเบิ่งว่า <laughs> แก้มือว่ามันสิเป็นใด
แก้มือแก้มือ
กุ้งตัวใหญ่เนาะเทพเนาะ ให้มันขาดแน่เอา
ขาดมีดเขาอย่างดี
มีซื้อไหมบ่
ซื้อไหมวะอันไหนว่าเขาเอาทิมซื้อไหมวะบ่พ้นวะ
บ่ฝนติ๋มซื้อไหมเลยโอ้รวยครับเนาะมึงเนาะ
พ้นอะไรก็เขาคือเก่าเว้ย
ถ้วยจานนี่กินแล้วนี่บ่ล้าง
เออ
ดึกถิ่มพร้อมซ้อนนี่เดี๋ยวนี้บ่บ่มีแล้วซ้อน
เบิดไปเรื่อยวะ
ซ้อนซ้อนนี่เบิดแล้ว อือนี่ครับโอม อืมไปเฮาไปเบิ่ง ถาเบิ่งตอนจิ้มนะครับถาเบิ่งตอนจิ้ม ว่ามันสิมีหยังแหน่ครับมีเนื้อบอลบ่นี่
นี่นี่เนี่ย
ฮะพี่น้อง เอาพี่น้องมานี่
น่องลายน่องลาย
น่องลายพี่น้องโอ้เบิ่งถ่ายไล่กันน่ะ นี่สุดยอดครับว่ะ
บ่หยาบบ่หยาบ
บางๆเลย บางๆโอ้มีหยาดหยาวะสดคักอยู่ดอก
สดคักว่ะ มีหยาบที่น้ำว่ะ
สดคักอยู่ดอกมีหยาดหยา
บ่ได้กินห้ำเด้กินหญ้าเด้งัว
โอ้ยตายครับบอล เชฟนะครับมื้อนี้โอ้เชฟเพิ่น เมียซื้อเสียให้ไหมมื้อนี้
เสียสุดนอนเมียว่าเสียซักผ้าถ้าได้ตากอยู่
โอ้เสียสุดนอนเมียโอ้หวาน
ถ้าได้ตากอยู่ซักผ้าไว้
มึงใส่สุนี่ไปตลาดบ่
เออ
เออแก้ว นี่ครับ นี่เขาเอิ้นว่า สามสิบกีบนะครับ นี่สุดยอดนี่ อืมกลิ่นหอมห่วยๆกวนขี้เพี้ย
บ่เพียมากว่ะย่านมันย่านงัวมันกินห้ำว่ะเจกินหัวอาหารว่ะ
นี่บ่ อ๋อมันคือบ่ซื้อน้องพรมาบ่นี่ ที่คมบ่
ไว้ยังไงนี่เห็นไหมนี่
ใส่ โอ้
แจ่วฮ้อนอีสาน
แจ่วฮ้อนอีสานนะครับโอ้บ่ได้โฆษณาเด้อนี่แต่ว่าเบิ่งสิ
แต่สปอนเซอร์มีกับเขามา
<laughs> เดี๋ยวจัดเดี๋ยวลองซิมเบิ่งว่าสิอร่อยบ่ครับ
แม่นได้ซื้อมาลองมึงก่อน
แจ่วฮ้อนอีสานนะครับบ่ต้องหยังใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสั่นสั่นสั่นใส่เลยเนาะครับแม่นบ่เทพ
แม่นแม่น
แจ่วฮ้อน โอ้เว้าแล้ว กลืนน้ำลายเลยว่ะ
ไฟดีดอก
แม่นบ่กูว่าทรงสิพอยดีเด้
แม่น จะเป็นงัวนุ่มว่ะ
เชฟ แม่นบ่ ลำปีบ่เอาเด้ลำปี ครับเบื้องหลังครับผม โอ้โหแน่นอนครับผม
พอพูด
อ่าเอาสิตั้งโอ้ วิธีดังไฟครับแน่นอนมาปัดลมเป่าเลย เนี่ยครับโอ้บรรยากาศดีครับมื้อนี้แดดบ่ฮ้อน หลังบ้านครับ ขอกินเด้อกว่า แจ๋วเลย ท่านมันหลายผลทีเบ้ย
อ่าเดี๋ยวมันลงเองมันน่ะ เอาน้ำซุปไป
อืม อ่ะเดี๋ยวตอนแรกก็ต้อง จิบน้ำลำไยก่อนนะครับพี่น้อง ชิมคอ อ่ะพี่น้อง นี่ครับ จุ่มมือ โอ้ ข้าวเดียวครับ โอ้ คำนี้ ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตบาดคำนะครับ พี่น้อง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  โอ้ย อื้อหือ น่องลายเสี่ยเทพนี่ เด็กกัน อืม อ่า จุ่มข้าวเดียวพี่น้อง ใช่ละเสีย หมด เสียเลย เอ้า ใช่ละ ดื้อเลย ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ไปไหม โอ้โห ปลานี่มีนบ่ค่อยเขาแล้วครับนี่ <laughs> เสี่ยเทพได้แล้ว ต้องกินสดๆเลยบ่นี่คือยังไงนี่ เอาได้เอา ถือว่าจุ่มจุ่มแค่นับหนึ่งถึงหานะหนึ่งสอง สามสี่ห้า แม่ บ่ต้องเป่าพี่น้อง อืม มาตรฐานน่ะ มีแนวแก่ข้าวบ่บ่บ่มีปัญหาพี่น้อง มีแนวแก่ข้าวมีปัญหาพี่น้อง นี่เฮ็ดกินง่ายๆเลยครับเอาซื้อเนื้อซื้อหยังมาตลาดมาซอย แล้วก็ต้มน้ำซุปมันมาเสีย แล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มหยังก็ แจ่วฮ้อนอีสานนะครับบอกซ้ำนี่แหละบ่ต้องไทย <laughs> เอา เอาไรอย่าห่างพี่น้อง มื้อนี้มาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีนะครับ เพิ่นก็จัด <coughs> แจ่วฮ้อนให้ พูดอะไรครับผม อืม ขอแก่มือปลายจักตอนกันนะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าเองบางนี้ไม่สุบเอา
สุกสุก
พี่น้อง เบิ่ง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 เจียวโอ้โห อืม เมื่อกล่องกินน้ำลายแล้วมันเนี่ย โอเค ต้นครับ เบื้องต้นนี้ครับ เอา ลวกเนี่ยแค่ นำหนึ่งหากันหนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวผักจังไหม แม่ง นี่วัด เงียบผักกันไหนวะ ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง อืม อืมสดน้ำได้ยังไงเนี่ย หวานสีหวานหน้าสดน้ำนะ <laughs> อ่า เอาพี่น้อง เอาก็รีวิวซ้ำนี้เด้อสิได้พากัน กินกันอยากได้บ่นี้พี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่ง เสี่ยเทพตัดผมให้เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งว่าไปตัดผมให้ผมเด้อมันนี่เป็นทรงไหนครับไปไปพี่น้องครับ นั่งกินว่าซ้ำไหน ฝนตก <laughs> โอ้ยคนบาปครับยายพี่ยายมาหนาบ้านครับพี่น้อง โอ้ยอย่ามาคนบาปผักบนบาปแน่น ตัวเขาทำ อุ้ย ครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่จนค่ำนะครับมาตัดผอกตัดผมเรียบร้อยนะครับอ่ะเสี่ยเทพกินคลิปไปนะ
โอเควันหน้าเจอกันไหมกับอาหารเมนูใหม่ด้วยคิดไปถ่า ไปมาใหม่ แซ่บพี่โก
ไปพี่น้องเข้า ครับพี่น้อง อ้าว ปอจอchannel กะ ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้พอส่ำนี้คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผมมื้อนี้ก็ เสี่ยเทพกับเขานอนแล้วครับ มึนๆแล้วมื้อนี้ไป เจอกันพี่น้อง <laughs> กลับบ้านกลับซองกัน